เลิศเกิน
ฮัลโหล
สวัสดีจ้าคุณแม่
Welcome to น้ำชา House.
คุณแม่มีสิ่งไหนที่หนูจะทำทำช่วยได้บ้างไหมคะ
ล้างจานล้างจานล้างจาน
วันหนึ่งเนี่ยเราเปิดร้าน Baking with น้ำชา
เฮ้ยเอาแล้วแม่ Baking with Mama กับ Baking with น้ำชา
ก็ทำไม่ได้เท่าแม่หรอก
ว้า ย
แรงมาก
แม่ต้องเป็นแม่นักร้องที่ร้องเพลงไม่เป็น
ไปไหม
A B C
เอ
D E F I
อพอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโบราณอ่ะเขาว่ากันว่าห้ามร้องเพลงตอนตอนทำอาหารเพราะว่าจะได้สามีแก่เนาะคุณแม่ใช่ไหมเกี่ยวไหมคะ
อ๋อเหรอก็ก็ก็ได้สามีอายุเยอะนะ
เอานิ้วใส่
ได้คอนเทนต์เลยนะ
เอายังไงครับว้าวของจริงของ
โอเค
ดูไม่รู้ว่าเคยทำครั้งแรก